ยกขึ้นมาจักตัว เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ภาษาภาษา
ยกขึ้นวัดเข้ามา โอ้ยเฮ้ยให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งดู
เราไปขึ้นมา
โอ้ยยกขึ้นอีกบ่เบิด บ่เบิดปลาสามตัวท้ายได้สองตัว <laughs> เอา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 มันต้องไปสิไปสิเอาไปเป็นสายให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ บอกว่าจับเจ้าจับตะกั่วไป จับตะกั่วให้มันไปทางนอกเป็นพ่วงเออมันยังได้สามตัว เออให้พี่น้องเขาเบิ่ง บอจับทางหนึ่งโอเค อ่า เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกจังหน่อยอ่าแขว ให้พี่น้องเขาเบิ่ง เอา พ่อได้เพิ่นว่าเฮามาตกปลาจ้ะ
มันมัน
เออมันหมาน เพิ่นสิว่าพากันจับปลามาเกี่ยวอีกบ่สิว่าอีกเด้ บ่แม่นได้ของแท้เด้นี่ น้อ
ครับ
นี่สั่นเพิ่นเฮ็ดเป็ดมาหยังหลายตัว อย่าตีกันเด้อครับข้างหลังอย่าตีกันเด้อ อย่าตีกันเด้อ
เล่นน้ำกันดีๆเด้อ
เออเล่นน้ำกันดีๆเด้อ คอยเว้าคอยจากันเด้อ อ่าอย่ายากกันปลา นะครับ
เอ้ยมันมามันมาพี่น้อง
เออจวดอีกแล้ว บ่จวดจังไดพี่น้องพุ่นน้ำโคกเป็นกระจาดเลยพุ่น <laughs> โอ้ทางพุ่นเป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ คือว่าหมุนขั้นเอาน่ะ ฮะ
เด็กเอ๋
เออเอาเอาเข้าไป เอาหมุนอีเลยล่ะงานนี่เบ็ดมันหลายครับมันเคยตกแต่เบ็ดหน่อยๆตานี่เบ็ดหลายตาเพื่อมันกินสิล่ะเพื่อมันกินทีละสามสิล่ะ <laughs> ไปเหยื่อไปเหยื่อครับเราหาหาเหยื่อนะครับเออ ดีดีป้า พี่น้องไปลอยทุนปล่อยสายอินซี่เข้ามานี่ นะครับเฮียกำลังสวยเลย นะครับรอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเฮาสิได้ปลาบ่มื้อนี้ นะครับปลาเหยื่อหาเหยื่อก่อน ข้างหลังคุยกันดีๆเด้อครับเด้ออย่าตีกันเด้อ นะครับ นะครับทีมงานร้อยเอ็ดทัวร์ครับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทางร้อยเอ็ดกับฝากเบิ่งฝากดูแลกันเด้อครับเบิ่งไผเป็นไผมื้อนี้ ร้อยเอ็ดทัวร์ได้มื้อนี้ อ่า ทางกาฬสินธุ์นะครับเด้ออุดร เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ
อีกแล้วครับอีกแล้วครับอุ้ย
อ่า
เดือดโกงเลยอ่ะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เสียไม่ได้เสีย
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ
สามสอง
สอง
โอ้โห
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แดงครับแดง
มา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  เออ แจ๋วนี่ได้ปลดแล้วสองตัวนี่ <laughs> เอา เอาปลดปลดมาเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเฮีย เออ
ปลาหลาหาปลาใหญ่มันผมเล่นมันเป็นปลาใหญ่
ขังเหยื่อไว้นะครับ
ใส่ปลาเหลือ
อืมไปเบิ้งของแท้บ่นั่น
แท้ครับแท้แท้ปลาหมึกปลาหมึก
ของแท้ของแท้วะ เอ้ยคักคักคัก
คนใดกับหน้าตารอ
เอา เอามาแซ่มาแซ่น่ะปลดปลดออกมาเอาไปเทเฮีย
ฝานว่านี่นะ
ปลดเลยปลดเลย โอ้ยคนมากินเฮียแล้วใส่พี่ใส่ถังน้ำเวียนไป โอเคแถว ปุ๊บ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  อืม
เป็นปลาหมึกเสือเลยวะ
คนหมานคนหมาน
อยากได้เด้ง
เนี่ย
จังหวะนี่ละหลาน
โวยวายยังครับข้างหลังโวยวายยังเบ้ย เออปวดเลยปวดเลย
ปลา
ไม่อย่างปล่อยปลาบ่
ปล่อยปลา ตัวน้อยโพดปลาเลยปล่อย
อ้อมบ่มันเอาเอาไปเห็ดเฮียเด้ ตัวหน่อยเอาไปเห็ดเฮียเดี๋ยวปลาสลามันเข่านะครับบรรยากาศฝนตกดินแตงแสะแตงแสะ
บอลไปแซ่ก่อนไปพี่
นี่พี่น้องปลาไส้แดงนะครับเหยื่อเทพของเราวันนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาไปแช่ เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสรุปน้ำกันเฮาสิได้บ่ปลา อืม นี่ นี่ครับเดี๋ยวก็จะเอาไปทำเหยื่อนะครับไป ใส่ถังน้ำเวียนนะครับ ไม่ให้มันตาย นี่ เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้
เอาเลย
โอ้โอ้
ง่วงว่ะ
โอ้เอามา เห็นปะขึ้นมาเอาเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อืมงานเหรอทางนั้นเอาเจ้า
ปลาไงเหรอเนาะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ยังดังเถอะวัน อีเล่าเขาเก่าไว้นี่ ฮะ
เออ
ดูเรื่องขาด
หลุดหรือขาด
ขาด
เออว่าปล่อยมันออกไปจะน้อยกันไว้จะคอยอ่านมัน
โอ้ตายละ
ขาดวะ โอ้ยเนาะ
ยักยัก ยักไหมเผายักเผายักไหม
ไป ไปแห้งกันมันก็ขาดแล้ว ไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาไหมเอาไหมเอาไหมขาดมันไหม รถเป็นหยังครับ ถูกปะ
ตัดตัดที่เหรอ
อยู่ปะ
ตัดที่เลยวะ
ฮะ
ตัดที่เอาต้องมันเบิดเลย
เข้ามัดเอาก็ได้ เอาสามตาก็ได้หน้ามัดเป็นสามตาก็ได้ตัดแบ่งเครื่องก็ได้
ตัดแบ่งครึ่งเอาเลย โอ้ย
พี่น้องไปหลุดน้ำกันมวลมวล ทีมงานลอยเอ็ดทั่วครับ อืมได้มาเยี่ยนมื้อนี้ <laughs> แต่ช่วงโควิดลงเนาะ เนี่ย
ครับ
ไปใส่กับไปบ่ได้ ครับ เสียงดังไว้คนข้างหลังนี่ ได้ตัวใหญ่แน่เสียงดังเนาะหมานหมานหมานครับมาพี่น้องรุ่นมือมวนน้ำกันนะครับบรรยากาศเดี๋ยวห้องกะทิปล่อยทุ่นลอยสายนะครับนะครับอ่าเตรียมเบ็ดเตรียมอะไรไว้นะครับรอลุ้นนะครับ อ่าแล้วเราก็จะปล่อยสายลอยเดี๋ยวพอหาเหยื่อเดี๋ยวให้เหยื่อนะครับสาย ยัง ครับรอให้ลูกเหยื่อมันฟื้นตัวก่อนแล้วเราก็จะปล่อย เผื่อได้ลุ้นกันนะครับรอชมรอชม มาถือปลาครับมาหน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเอา เอาไว้มุมใดมุมหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเฮาเฮาเนี่ยกำลังเออเออโอเคโอเคแม่น เดิมครับเอเล่เลยมันนี่นี่ แดงเถือกครับในถังปลาเหยื่อพร้อมที่จะลุยแล้ว
น่าเอาว่าโคกโคมีเด้อ
เอาไปก่อนครับเดี๋ยวผมไปเปิดจีนะ นะครับสามเส้นนะครับวันนี้ปล่อยไปสามเส้น นะครับปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับรอลุ้นรอลุ้น ขาหลังอย่าตีกันเด้อครับเด้อ เออ เป็นได้ทักทายพี่น้องบ้านเฮาแหน่เพิ่นเบิ่ง เออมาเด้อพี่น้องมาติ
มาครับมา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 ม้วนม้วนฝาไหลไหล
<laughs> เออ เพื่อพี่น้องบ้านทางบ้านเฮาเคี่ยวข้าวพ่อเพิ่นได้เบิ่งนำ เคี่ยวข้าวถึงหอบหอบท่อนข้าวหนีน้ำบ่จักฝนตกอ่ะ
อยากหนีน้ำอยู่
อ่า
ผมไปนะครับ อุ้ยโอ้บักใหญ่เลย
เป็นจังไดมันเป็นจังได เด้อครับพี่น้องมวนมวนน้ำกัน จักโต
โอ
โอ้ย
้ ย
ทีละโตทีละโตร้อยเทื่อก็ร้อยโตแล้ว
งานอยู่ครับ ร้อยทีก็ร้อยตัว
บรรยากาศ อืม วันนี้เรามาหาความสนุกหาปลากับข้าว ครับ เฮ้ยนี่ยังทางนั้น
โอ้
เอ้ยเอ้ยยังนี่ โอ้ คัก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 นะครับครับบรรยากาศกับประมาณนี้เนาะน่าเนาะมวนมวนอืม ทางบ้านเฮากะ ครับกันได้เบิ้งกับพ่อได้เบิ้งได้มวนได้หัวน้ำ ลอยลอยเอ็ดทั่วครับมื้อนี้
ละเอียดทั่วละเอียดทั่ว
<laughs> ลอยเอ็ดทั่ว นะครับ มาเยือนนะครับ
นี่เขาบอกครับ
มา มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมวนอยากห้าน้ำกันมากครับยินดีต้อนรับ นะครับ มีอะไรปรึกษาได้ครับนะติดต่อเบอร์โทรได้นะครับนะศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง เจ็ดนะครับติดต่อได้หรือเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอ่า นะครับสนุกสนุก นะครับ
โอ้
เอา
ตาย
เอาเอา
โอ้ย
เอา
เงียบเล่เงียบเล่
เอาขึ้นมา
โตบัดโตบัดโต
เอา
เงียบมาทางหมุนนะหมุนเงียบแท้
เอา
เอากันเราเอาหลุดหลุดหลุด
เอาเอาขอแคปภาพหน่อยนะหน้าหน้าอย่าเฝ้าปลดแคปภาพไว้นะ เออแคปภาพไว้นะหนึ่งสอง action ปั๊บ ปั๊บสวยงามครับ
โคตรไอซีมาได้สามไปเด่น เดี๋ยวสามมาเลยดิ
ผู้พยังตัวหน่อยปล่อยไป เออ โอ้ยเอาโพดเอาโพดเอา ตัดเป็นดอกอีกนี่ ติดหลายโพด
ตัดเบ็ดเอาอีกตัดเบ็ดอีกมันหลายหมด
ตัดเป็นดอกอีกโอ้ยเอาเปรียบหมูโอ้นี่ หัวทีละสามหมุนเนาะคือปลดเปล่าก่อนนี่ ฮะ คือปลดเปล่าก่อน
เดี๋ยวใส่เงี้ยไปเลยเอากำลังกินกำลังกินหลายกำลังกินหลาย
<laughs> กองเอเล่อยู่ โอ้ยนี่ครับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปเทแล้ว เอาหลายๆเอาหลายๆฝากพี่น้องบ้านเฮา
เอาหลายครับ กำลังกินกำลังกิน
อืม เป็นยังไง ฮะ <laughs> ปวดว่าไรวะดิ
ข้าว
โอ้ยบ่เข้าหรอก
ข้าวเดียว
มันบ่ข้าวมันบ่ข้าวอร่อย
ข้าวเดียวเบิด
ลองมึงข้าวเดียวเบิด <laughs> มาสร้างว่าเลย โอ้ อากาศดีครับครึ้มแต่ไม่มีฝน
กัดมีบ้ามัน
ชอบแบบนี้นะครับชอบแบบนี้แหละ
อ่าอากาศแบบนี้แหละไม่ร้อน
ไม่ชอบไม่ชอบแดดครับ
ได้อยู่ปลาสดๆครับ
สดแค่ไหน ฮะ
สดจากทะเล
สดจากทะเล โอ้ยป่ายังดินนี่ บรรยากาศครับ
เลย ยอด
นี่ตัวที่ได้เมื่อเช้าครับตายแล้วครับ เรียบร้อย ด้วยความปราณีตของเรานะครับ ไม่ปราณีตไม่ได้เดี๋ยวมีดมันจะเข้ามือ <laughs> เคฟมาจากบังกลาเทศ <laughs>
เชฟเด่นครับ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน อุ้ย เรารออินทรีย์ไม่ได้นะครับรอเลยต้องล่อเนื้อปลาทรายไปก่อน นะครับของอร่อยนี่หายากล่อเหยื่อเทพเลยวันนี้ ฝนตกก็ตกไปโอ้ย ดูครับ ภาพประกอบรอบๆตัวเราก้อนเมฆทั้งนั้นเลย สายลอยเราก็ปล่อยนะครับอ่า จะได้มีจากจากว่ะสู้บ่นะสู้บ่ สู้สู้เออ อืม เบิ่งดูสู้ขึ้นดู อุ้ยสู้ขึ้นอีกดู โอ้ยพี่น้องเอาเบิ่งเชิญชวนให้พี่น้องเอาเบิ่งเนี่ย
มาครับมาครับ ปลาสดๆครับจากทะเลใหม่ๆครับ
เมนู เฮ้
มามวนมวนมวนน้ำกันครับปลาไหลเลยครับ
ย สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นน้องมวยหน่อยเนาะ
ครับ
โอ้ย แจ๋ว เออ
ปลาลง
ทีมปลาลงน้ำไหมวะ โอ้ย สุดยอดครับสุดยอด
โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ
เนาะ อย่าปล่อยเด้ออดได้ห้อง สุดยอดครับ
ไปบอลบอลชอบไปบอล ไปเล่น
เอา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  ได้เลยครับนี่เมนูเฮาอี
จะเป็นแบบที่
ครับอีกเมนูหนึ่งครับผมเอ้ย หืม มันต้องเสียตึงแห้งนะครับเด้อมันเป็นซับกี้กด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  จากจากจาก อืมเอาแลนออกแลนออก ครับไม่ต้องไปหวานมันไหลเออเออ อุ้ยแลน ขึ้นขึ้น
มันวิ่งชน
ระวังมันสะบัดนะเอา tag team หน่อยหนึ่งสอง action จับ จับแจ๋ว
มันมันวิ่งชนป่ามันวิ่งชน จมน้ำมาเสียแล้ว มันวิ่งชนป่า